ความที่อยากกินข้าวโพดนะคะ อุ๊ยไม่ทัน มาบ้านเขา นี่ ฝีมือปอกข้าวโพด เฮ้ย แตงโม
เขาพูดอะไรแตงโม
อะไรวะด้วยความอยากกินแตงโมนะ
อันนี้ขอนะ
นี่ดูแม่บ้านแม่เรือนปอกแตงโมนะคะใช้ได้ไหม
ไม่ <laughs> ไม่ได้เลือกเลย
ใช้ได้ไหม
ได้อยู่เนื้อหั่นไปครึ่งเล็กๆอะ
ด้วยความที่เจ๊อยากกิน แล้วหั่นเพื่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
นางหั่นเพื่อ
ก็ตอนแรกอะคิดว่ามันเป็นสองอันก็คิดว่าจะหั่นให้มันแบบเป็นแบบครึ่งอันนี้
เพื่ออะไร
ก็ลืมไปว่าแตงโมมันต้องออกมาเป็นแบบว่าอยู่คู่กันอยู่แล้ว ก็ไม่เข้าใจว่าซีกกลางทำไม
อ๋อ มันจะได้แบบ
แต่ว่ากินได้กินไม่เหอะกินได้อยู่แล้วแหละเหลืออีกซี่หนึ่งอะเอาไงทิ้งอันนี้ไปก่อนนะ
อ๋อฝีมือพี่ปอยแต่ เหรอ เอาไปเลย ใส่ไปเลยเดี๋ยวพี่เฮนกินด้วย
ทีเดียวเหรอ
เออ อ่า เดี๋ยวดูวิธีการปอกแตงโมของพี่ปอยนะคะ
มันทุลักทุเลไม่อยากโชว์อย่าเดี๋ยวอายเขา
เราต้องต้องบอกให้รู้ๆเราไม่ได้มืออาชีพอะเราเป็นแบบ
อายเขาอะ
อ่ะ
สมัครเล่นเว้ย
สมัครเล่น
อืมได้แล้วหนึ่ง
งาน
เนี่ยมาปอกตรงนี้ตั้งนานแล้วก็ก็น่าจะได้แล้วเนี่ยได้ตั้งนานแล้วไปปอกในจานใช่มันต้องเฉือนข้างใต้แต่ว่า
ที่จริงมันต้องมันต้องเฉือนในนี่ เธอต้องเฉือนข้างใต้
เราอะเฉือนไม่เป็นแล้วเรากลัวมีดกลัวแบบมันโดนก็เลยแบบว่าเก็บอันนั้นไว้
อ๋อ อ๋อ วันนี้วันเกิดพี่บอยนะคะ คือว่า แต่ว่ากินตบท้ายหลังจากหมูกระทะก็จะเป็นแตงโม
เออ จะไอ้นี่ทำไมเนาะ จะแบบว่าไอ้นี่ทำไมอ่ะ
เออ ใช่ไหม
จะแบบ ไม่ต้องจีบนะคะว่าทำกับข้าวไม่เป็นแต่ว่าหาเงินเก่งมากเฮ้ย
หรอ ใช่อุ้ย
บ้าบอโปรโมทไปหนึ่ง
บ้าบอ
อ่ะเอาไปเอาไปกินซะ
กิน
หน้าสวยปะเนี่ยผ่าน
ได้อยู
เอาไปอันขอกินอันนี้
่ อันนั้นล่ะ
กินเอง
กินเอง
ขอสองอัน
ไป
เบรย
นี่ค่ะ ฝีมือปอกแตงโมของพี่ปอย
ไม่น่าผ่าตรงกลางเลยอ่ะไม่สวย
ทำไมอ่ะ นี่เหรอ นี่นะ ยิ้มยิ้มยิ้มก่อน ยิ้มไว้